เคยมองท้องฟ้าแล้วแบบว่าทึ่งกับปรากฏการณ์อย่างพระอาทิตย์ทรงกลดไหมครับ หรือสงสัยไหมว่าทำไมของมันต้องตกลงพื้นตลอด คำถามง่ายๆ แบบนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของฟิสิกส์เลย วันนี้เราจะมาสำรวจเจาะลึกกันนะครับว่าศาสตร์นี้มันคืออะไรกันแน่ ความรู้ต่างๆเนี่ยมันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไง แล้วมันเปลี่ยนโลกเราไปแค่ไหน โดยดูจากเนื้อหาที่เรามีกันครับ
ค่ะ ก็คือเราจะมาสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญของฟิสิกส์ออกมาเลยว่า จริง ๆ แล้วเขาศึกษาเรื่องอะไรกันแน่ แล้วไอ้ความรู้พวกนี้เนี่ยมันมีวิธีค้นพบความจริงยังไง แล้วก็มันส่งผลกระทบเชื่อมโยงไปถึงวิทยาศาสตร์สาขาอื่น ๆ หรือว่าเทคโนโลยีรอบตัวเรายังไงบ้าง
ครับผม เริ่มจากพื้นฐานสุดๆ เลยไหมครับ ฟิสิกส์จริง ๆ แล้วมันคืออะไร
ได้เลยค่ะ ถ้าให้ย้อนไปจริง ๆ นะคะ ฟิสิกส์เนี่ยมาจากรากฐานปรัชญากรีกโบราณเลย ที่เขาเรียกว่าปรัชญาธรรมชาติอะค่ะ
อ๋อคำว่าฟิสิกส์นี่ก็ภาษากรีกเลยใช่ไหมครับ แปลว่าธรรมชาติตรงๆเลย
ใช่ค่ะ คือแก่นของมันเลยนะ คือความพยายามที่จะอธิบายสิ่งต่างๆ ในธรรมชาติรอบตัวเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าใช้เหตุผลหลักฐานที่มันจับต้องได้มาอธิบายนะ ไม่ใช่เรื่องเทพเจ้าหรือว่าภูตผี อย่างเช่นทำไมน้ำแข็งละลาย รุ้งมันเกิดได้ยังไง
เข้าใจครับ แรงจูงใจแรก ๆ ก็คงมาจากเรื่องใกล้ตัวอย่างการทำความเข้าใจฤดูกาลเพื่อปลูกพืช หรือดูดาวนำทางอะไรแบบนั้น
ถูกต้องค่ะ แล้วพอเริ่มศึกษาไปเรื่อยๆ มันก็แตกแขนงออกไปเยอะมาก ทั้งเรื่องกลศาสตร์ คลื่นเสียง แสงไฟฟ้าแม่เหล็ก หรือความร้อน
ครับ ไปจนถึงเรื่องเล็กมาก ๆ อย่างอะตอมนิวเคลียส หรือใหญ่ระดับจักรวาลเลย
ทีนี้คำถามคือแล้วความรู้พวกนี้มันมาจากไหน หัวใจหลักๆ เลยนะคะ คือการสังเกตต้องละเอียดมากๆ แล้วก็การทดลองเพื่อพิสูจน์ความคิด แล้วก็เก็บข้อมูลมาวิเคราะห์ สรุปผลอย่างมีเหตุผล
ซึ่งการพัฒนาเครื่องมือวัดดีๆ ก็เลยสำคัญมาก ๆ เลยสินะครับ อย่างกล้องโทรทรรศน์ของกาลิเลโอ
ใช่เลยค่ะ หรือเครื่องมือวัดความร้อนที่แม่นยำขึ้น พวกนี้ช่วยได้เยอะมาก แล้วแนวทางการค้นคว้าเนี่ย มันก็จะมีอยู่ 2 แบบหลักๆนะคะ
ครับ ยังไงบ้างครับ
แบบแรกก็คือ เริ่มจากการสังเกตหรือทดลองก่อนเลย เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ อย่างข้อมูลตำแหน่งดาวเคราะห์ที่ทีโคไบรเก็บไว้เยอะมากๆ เนี่ย สุดท้ายมันก็นำไปสู่การค้นพบกฎของเคปเลอร์ ที่อธิบายการโคจรของดาวเคราะห์ได้
อ๋อ เหมือนกับการทดลองวัดแรงระหว่างประจุไฟฟ้าของคูลอมที่กลายเป็นกฎของคูลอม
ใช่ค่ะ นั่นแหละแบบแรก ส่วนอีกแบบหนึ่งก็น่าทึ่งเหมือนกัน คือเริ่มจากความคิดก่อนเลย สร้างแบบจำลองหรือทฤษฎีขึ้นมา
สร้างทฤษฎีก่อน
ค่ะ แล้วใช้ทฤษฎีนั่นแหละทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้น อย่างสมการของแม็กซ์เวลล์ที่รวมไฟฟ้ากับแม่เหล็กเข้าด้วยกัน แล้วท่านก็ทำนายว่าแสงเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง
โอ้โห แล้วก็มีคนทดลองพิสูจน์ได้จริง ๆ ทีหลัง
ใช่ค่ะ เฮิร์ตซ์เป็นคนทดลองยืนยันได้ สิ่งสำคัญคือความรู้ฟิสิกส์เนี่ยมันไม่ใช่ของใครคนเดียวนะคะ แต่เป็นการค่อยๆสะสมต่อเติมกันมา บางทีก็หักล้างความเชื่อเก่าๆไปเลย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ การหักล้างความเชื่อเดิมเนี่ย ตัวอย่างคลาสสิกสุดๆ ก็คงการเปลี่ยนความคิดเรื่องศูนย์กลางจักรวาล
ใช่เลยค่ะ จากเดิมที่เชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลาง ตามแบบจำลองของปาโตเลมี
ครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางตามแนวคิดของโคเปอร์นิคัส ซึ่งกาลิเลโอก็ใช้กล้องโทรทรรศน์ที่ท่านประดิษฐ์ สังเกตการมายืนยันแนวคิดนี้
ซึ่งตอนนั้นกาลิเลโอก็เจอกับแรงกดดันทางสังคมเยอะมากเหมือนกันนะคะ
ครับ แต่ท่านก็ยังเป็นคนสำคัญที่เริ่มเอาคณิตศาสตร์ มาใช้อธิบายการเคลื่อนที่อย่างจริงจังด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ปูทางให้นิวตันต่อยอดไปอีก
ถูกต้องค่ะ นิวตันก็มาพร้อมกับกฎการเคลื่อนที่ แล้วก็กฎแรงโน้มถ่วงสากลที่แบบว่าอธิบายได้ครอบคลุมมากๆ ตั้งแต่แอปเปิลตกพื้นไปจนถึงดาวเคราะห์โคจรเลย แถมยังบอกด้วยว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยเป็นหนึ่งในแรงพื้นฐานของธรรมชาติเลยนะ
แล้วในสาขาอื่น ๆ อย่างเรื่องความร้อน หรือไฟฟ้าแม่เหล็กก็มีการเปลี่ยนแปลงความเข้าใจครั้งใหญ่เหมือนกันใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ อย่างเรื่องความร้อนตอนแรก ๆ เลยนะ เขาเชื่อกันว่าเป็นเหมือนของไหลอะไรสักอย่าง
ของไหล
ใช่ มันคือพลังงานรูปแบบหนึ่งต่างหาก ซึ่งก็นำไปสู่ความเข้าใจเรื่องอุณหภูมิสัมบูรณ์ กฎเทอร์โมไดนามิกส์ต่าง
อ๋อ ครับ
ๆ ส่วนไฟฟ้ากับแม่เหล็ก ตอนแรกก็ศึกษาแยกกันเลยนะคะ แต่พอมีการค้นพบอย่างแบตเตอรี่ของโวลตา หรือการที่เออร์สเตดเจอว่ากระแสไฟฟ้าสร้างสนามแม่เหล็กได้ แล้วฟาราเดย์ก็เจอว่าสนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนไป ก็สร้างกระแสไฟฟ้าได้เหมือนกัน
มันเริ่มเชื่อมกันแล้ว
ใช่ค่ะ จนกระทั่งแม็กซ์เวลล์นี่แหละ ที่ใช้คณิตศาสตร์รวมสองเรื่องนี้เข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ แสดงให้เห็นว่ามันคือปรากฏการณ์เดียวกัน คือแรงแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็อย่างที่บอกไป แสงก็เป็นส่วนหนึ่งของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเอง
การรวมสิ่งที่ดูต่างกัน ให้เป็นเรื่องเดียวกันได้ด้วยสมการไม่กี่ชุดนี้สุดยอดจริง ๆ ครับ แล้วพอมาถึงยุคใหม่ ฟิสิกส์ก็ยิ่งพาเราไปไกลกว่าเดิมอีกนะครับ ทั้งทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ที่เกี่ยวกับความเร็วสูงๆ หรือเวลาที่ยืดหดได้
ใช่ค่ะ หรือการค้นพบโลกของควอนตัมที่เล็กกว่าอะตอมลงไปอีก ซึ่งมีกฎเกณฑ์ที่แบบแปลกมากๆ ไม่เหมือนที่เราคุ้นเคยเลย
ครับ ไปจนถึงการค้นพบอนุภาคพื้นฐานใหม่ๆ อย่างควาร์กที่เป็นส่วนประกอบของโปรตอน นิวตรอน หรือการตรวจจับคลื่นความโน้มถ่วงได้จริง ๆ แล้ว
ค่ะ ซึ่งการพัฒนาพวกนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในตำราฟิสิกส์นะคะ มันส่งผลกระทบไปถึงวิทยาศาสตร์สาขาอื่นเยอะมาก อย่างเคมีก็ต้องอาศัยความรู้เรื่องโครงสร้างอะตอมจากฟิสิกส์มาอธิบายพันธะเคมีต่างๆ
หรือชีววิทยาก็ใช้หลักการทางฟิสิกส์ อธิบายการทำงานในระดับเซลล์เยอะเลยใช่ไหมครับ อย่างการส่งสัญญาณประสาท การสังเคราะห์แสง
ถูกต้องค่ะ รวมถึงเครื่องมือต่างๆ ที่ใช้ในห้องแลบเคมีชีวะ หลายอย่างก็พัฒนามาจากหลักการทางฟิสิกส์
ไม่ต้องพูดถึงเทคโนโลยีเลยนะครับ อันนี้เห็นชัดมากๆ เรียกว่าขับเคลื่อนกันมาตลอดเลย ตั้งแต่ยุคเครื่องจักรไอน้ำที่เปลี่ยนโลกไปเลยในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม มาถึงเครื่องยนต์ การผลิตไฟฟ้า
ใช่ค่ะ แล้วพอเข้าใจเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ก็เกิดการสื่อสารไร้สายขึ้นมา ตั้งแต่วิทยุ โทรทัศน์ มาจนถึงโทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันทุกวันนี้
ครับ แล้วก็ยุคอิเล็กทรอนิกส์ ทรานซิสเตอร์ IC ไมโครโปรเซสเซอร์ ที่ทำให้เกิดคอมพิวเตอร์ หุ่นยนต์ต่าง
มันเป็นวงจรที่น่าสนใจนะคะ คือฟิสิกส์ให้ความรู้ใหม่ๆ นำไปสู่เทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ดีขึ้น อย่างคอมพิวเตอร์ที่เร็วมากๆ ก็กลับมาช่วยให้นักฟิสิกส์ทำการทดลอง หรือคำนวณอะไรที่ซับซ้อนได้มากขึ้น ค้นพบอะไรใหม่ๆ ได้ลึกขึ้นไปอีก
จริงครับ มันเป็นวงจรที่ขับเคลื่อนกันไปเรื่อย ๆ ไม่หยุดเลย สรุปแล้วฟิสิกส์ก็คือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดจริง ๆ นะครับ จากคำถามง่ายๆ เกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัวเรา สู่ความเข้าใจที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ และนำไปสู่เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราไปอย่างมหาศาลเลย ผ่านการสังเกต การทดลอง แล้วก็ที่สำคัญคือ การกล้าที่จะท้าทายความคิดเดิมๆ อยู่ตลอดเวลา
ใช่เลยค่ะ และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะ ในเมื่อประวัติศาสตร์ของฟิสิกส์เอง ก็สอนเราว่าความเข้าใจในธรรมชาติที่เราเคยเชื่อมากๆ เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้แบบพลิกฝ่ามือเลย อย่างตอนที่เราเลิกเชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางจักรวาลนั่นแหละ ลองคิดดูว่า มีความจริงทางวิทยาศาสตร์อะไรในยุคปัจจุบันที่เราเชื่อกันมาก ๆ แบบสนิทใจเลย แต่มันอาจจะถูกปฏิวัติหรือถูกตีความใหม่ทั้งหมดในอนาคตก็ได้ ด้วยเครื่องมือหรือมุมมองใหม่ ๆ ที่วันนี้เราอาจจะยังจินตนาการไปไม่ถึงเลยก็ได้ค่ะ